เอ๊ะ โอ้ยโอ้ย ยับเข้าไปข้างในตัวยับมาอย่างข้างนอกอุ้ยไม่ใช่ตีลังกาเอาอีก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาละเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วค่ะเอาแล้วเออเออ นอนขาบหมอนเลยเออโอ้สิรับจังสันติลูกฮะ โอ้สินอนแบบนั้นเลยนะ โอ้ เอาถุงแกลบออกนะคะ แม่ก็ห่วงห่วง ลูกเล่นแน่กะบ่ได้ นี่นี่ นิ่มนิ่มจังเลย ทำไมมันนิ่มกว่าถุงขาววะ ใบข้าวบอก ตึงเฮ้ยตึงเฮ้ยเออเอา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 เฮ้ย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  แม่ก็เรียกเอาอย่างเดียวเลยเฮ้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 ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเริ่มหาวแล้วโดนน้ำนะคะเช็ดตัวให้นะคะแม่บ่หูอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มวนกันเลย อันแม่ล่ะห่วงลูกแห้ง นี่ <laughs> หนูจะนอนทับไว้เลย อืม หนูถึกน้ำแล้วหนูซืนจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มุมโปดมุมโปด ไปแล้วไปแล้ว อย่าไปดึงขยะพอลงจากรถเด้อ ฝนตกกำลังหยุดค่ะนี่ตกตั้งแต่เช้าสามโมงเช้าถึงหยุดนะคะฝน โอ้ยไปหมุนปลาขยะล่ะนั่นนั่นนั่น หูจักดันล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเสร็จจัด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 เสร็จตัวให้เพิ่น ดันแม่กับพองดิอะดะอะดะอะดะเออเออเสียงรถพอ มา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 เล่นคืนเร็วพอรถออกไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้วพ่อเอารถไปมาแล้วมาแล้ว เออเออเออพอตะพอไปเท่านั้นล่ะค่ะมาแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ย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 เสียงแม่เรียกเสียงแม่เรียก เฮ้ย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  ไปเล่นกับลักกี้ติ เออลักกี้ย่างหนี เฮ้ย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  จะไปกองไส้หรือเปล่านี่เอาเอา ไปบ่ ไม่ไปจ้าย่านพี่ปีไล่กลับขึ้นมาว่าสัน กลัวพี่ปีไล่กลับมาจ้า นี่นี่ อย่าไปเอาเต่าหน่อยมาให้เล่น ยืนรับละค่ะ ยืนรับแล้ว เอาเอาพ่อใหญ่เสมเอาเต่าเข้าไปให้แน่ยืนรับล่ะ เอาไม้ออกก่อน เอาเต่าเอาเต่าเต่าจังไงโอ้ย เล่นตาดินถือตาตาลูกมันเหรอ เอาว่างลงให้ไต่ขาแม่นั่นละเออ เออเอา เอานอนนอนนอนให้แม่แน่นแน่ลูก แม่แน่นอยากเห็นอีหลาเล่นนะแม่ เอานอนลงเร็ว บายอยู่ ออกละติ ก็ข้าอยู่วังหัน แดงว่ายืนเบงอือ เอาเล่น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 เออ บ่ นอนอยู่ทั้งกำลังหาไล่ว่าตัวอีหยังวะ <laughs> ตัวอีหยังวะ หืม ตัวอะไรวะ อาเมะลงเมะลง อุ๊ย สู่แม่ของหลัก อาเมะลงลูกเมะลงเมะลงไอเอเอโอ้ย คนก็เลยตกใจสะดุ้ง นั่น กำลังสงสัยสงสัยอยู่ มันคือว่าคือถุงขาวๆตัวนั้นเนาะ มันคืออิหยังมาหมกจุดกูดอยู่นี่เนาะ มันคืออะไรเนาะ อืม สำรวจสำรวจ มือหน่อยมือหน่อย <laughs> มือหน่อยจกล่วงเข้าไปในถุงแล้ว เออ มือหน่อยล่วงเข้าไปในถุงเอ้ยเอ้ย เอ้ย นั่นแหละหาวนอนอยู่เด้แต่บ่นอน ง่วงแต่ไม่ยอมทิ้งตัวลงนอน ยังไม่ถึงเวลา นอนเร็วๆแม่สิเอาน้ำให้แม่ตายกินเร็วๆเร็วๆ ถ้าบ่นอนนี่เอาน้ำให้แม่กินบ่ได้เด้ค่ะนี่ไปกวน เมื่อเช้าเช็ดตัวให้นะส้นแม่เสย เด็กน้อยเจ็ดวัน เริ่มจะแข็งแรงแล้ว ฮะ เล่น และเขาจะได้ชินนะคะแม่แม่เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลานั้นเขาจะไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องกลัวเนาะเพราะว่าเขาได้ยินเสียงตั้งแต่เล็กๆแล้วนะ ที่แม่สมไม่เอาถุงออกก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะให้เขาเล่นแล้วมันจะดัง ดังแล้วเขาจะได้ชินกับเสียงนะคะ ไปแล้วไปแล้วถูแม่แล้ว ง่อยเตาง่อยเตากินนมจังน้อยก็หลับ ตาสะลึมสะลือแล้ว เด็กหน่อยนี่นอนยากอีหลี ว่าจะรอให้หลับก่อนถึงจะเอาแม่กินน้ำนะคะแต่ว่ารอไม่ไหวแม่หิวน้ำ ก็เลยเอาแม่กินน้ำเสร็จแล้วนะนี่เอ้ยตาหลับแม่ ทั้งดูดทั้งตาหลับฟินมากคนนี้ สงสัยกินแล้วสิหลับเลยล่ะนี่เบิ่งส่งนี่ ดื่มนมก่อนนอนจ้าน้องใบข้าวบอก แม่เพิ่นก็ง่วงพ่อแม่เพิ่นเด้ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยแม่ตาย จบจบจบเลย อิ่มแล้วไหนจะนอนตรงไหน อิ่มแล้ว อิ่มแล้วหนูจะนอนตรงไหนคะ หนูจะกินข้างใหม่บ่ลูก เออเต็มโตลูกเลย ถึงบ่นั่น ถึงไหมถึงไหม ลิ้น ถึงบ่ ฮึบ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  หมับ หืม นอนเลยบัดนี้นอนลงนั่นละ หลับลง หลับลงหลับลง โอ้ยมานอนทับสู่เขา โอ้ยนอนทับสู่นอนทับสู่ มันเจ็บตัวลูกนอนทับสู่ไหม ยับไปพุ่นเออยับขึ้นไป เออกระดึบขึ้นไป กระดึบขึ้นไปมันเจ็บนอนทับสู่ ไปไล่ใดสิไปแบบใด โอ้ย โอ้ย เลยบ่ฮู้หม่องสิไปสิมา เอาเอา เอา ห่วงแห้งแล้วเด้นี่มันทับโซ่แม่มันทับโซ่แม่ยับมา ยับขึ้นมาลูกยับขึ้นมา ยับขึ้นมาแม่ติงบ่ได้นั่นแม่เอ๊ะตาย มาพี่มาลูกมามามา มามามาพี่มาพี่มามามา มา มาเร็วเร็ว มาพี่มันทับโซ่เขามาพี่มาพี่ แว่แว่ ปากสีชมพูเลย ยางมายางมายางมา อย่าเฝ้านอนลงนั่นยางมาพี่ มาพี่มาพี่ขาอ่อนแล้วขาอ่อนแล้ว มันกวมสู่เขาไว้อยู่นั่นแม่ ยางมาลูกยางมายางมาเออเดินมาเดินมาเออเออเดินมาเออเดินมาลูกเดินมาเดินมาเออ เออมานอนน้ำพี่เต่านี่มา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  เร็ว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  นอนน้ำพี่เต่าเร็ว สัมผัสเบิ่งก่อนสัมผัสเบิ่งก่อน เออเอา อ่ะเดินตะแตะตะแตะเข้ามาแล้ว เออ โอ้ยจึงแม่นเอานอนยากเนาะ อยากอุ้มขาบแอวนอนลงเบิ่งเด้ ใส่กวยใส่เปกวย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 แกว่งแกว่งเลย กินนมแล้วตาสิหลับแล้วยังบ่นอนอยู่ ขาก็อ่อนไปแห้งแล้วง่วงแห้งแล้ว
มาเร็วมาเร็วดูแม่จะกล่อม อีหลานอนได้บ่น้อ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ที่นอนนุ่มๆที่นอนนุ่มๆขอบคุณแม่แนนนะครับ ที่นอนสวยๆให้หนูใบข้าวนะคะ เดี๋ยว กำลังฝึกนะครับผมกำลังหัดให้น้องนอนที่นอน กำลังเอาขาเขามาเหยียบอยู่ครับนี่
เกาหมองใดจังสินอน นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยหาวนอนแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้บ่ให้จับ
จับหัวเขา
ไม่จับกับเขามาว่ะ
กำลังดมอยู่ กำลังสัมผัสอยู่
ยกขาเขามา เร็ว
ของใหม่เนาะเพิ่นสิมานอนเลยก็เป็นไปบ่ได้ก็ต้องค่อย ค่อยจับค่อยนี่มึงนั่นตัว
นี่สวย สวยด้วยตาหนูจะหลับแล้วนะ
อืม
ตาหนูจะหลับแล้วนะ
กำลังดมอยู่
ขาเดี๋ยวเขามาโอ้
มาเลยมาเลยมาเลย มึงแม่บ่ติเอาลูกนอนได้บ่มึงคือบ่ มึงมาแม่สิรับก่อน นอนมึงวะเนาะ
นอนอยู่ในนี้แต่ขีดินแม่ไปเป็นไปขบขบ
เดี๋ยวกำลังจับกำลังสัมผัสอยู่
มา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 สต็อปก่อน เดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน นอนแล้วแม่แน่น อีหลานนอนของแม่แน่นแม่หลินล่ะเด้อจ้า เอ๊ โอ้ยโอ้ย ยับเข้าไปข้างในตัวยับมาหยังข้างนอกอุ้ยไม่ใช่ตีลังกาเอาอีกแล้วลูกกู ยับเข้าไปข้างในลูกยับเข้าไปข้างใน ยับเข้าไปข้างในมันจะตีลังกา เออลูกเขายับเข้าไป เข้าไปเข้าไปข้างในลูกเข้าไปข้างใน เป็นก้าวเอาหญ้าเข้าปาก <laughs> ฮะดะฮะดะ ฮะดะ เอ้ยใบเข่าเอ้ย เด็กน้อยเจ็ดวันเอาหญ้าเข้าปากแล้วอุ้ยอุ้ย อืม แม่เพิ่นก็สัมผัส ลูกเพิ่นก็สัมผัสเอา เห็นบรรยากาศนะคะสามแม่ลูก สาวปีก็ยืนกินหญ้าอยู่ด้านหลังนะคะ แม่ต่ายก็กินหญ้า แม่น้อยก็เดินอ้อมตรวจอยู่ เออ ตรวจสำรวจอยู่เอา ถุงขาวหนูอยู่ใสถุงขาวหนูอยู่ใส อืมหนูเห็นถุงขาวหนูอยู่หม่องนี้ไหม เออ เออ <laughs> คุณ แม่วุ่นวายแล้วแม่ก็วุ่นก็วายแล้ว มาเล่นแล้วออกมาเล่นแล้ว บ่ง่วงเสย ไปนอนเถอะแน่ เร็ว ไปละไปมุมโปรดอีกแล้ว ห่วงลูก โอ้ยขาอ่อนแล้วนะแม่ง่วงนอนไปแห้งแล้วขาหลากไปแล้ว โอ้ยยังบ่นอนอยู่ ว่านะ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่ เอาเอา เด็กน้อยช่างสังเกต ลูบละคำลูบละคำอยู่เอา เอา จะขึ้นบ่ขึ้นจะนอนบ่นอน ลุ้นนะลุ้น บัดสินอนพี่น้องเอ้ย ไปนอนพุ่น ปูที่นอนไว้ให้นอน บ่นอน สงสัยยังไม่เคยชินนะคะเดี๋ยวก็ชินนะคะเดี๋ยวก็ปรับตัวได้นะคะว่าตอนนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ชินนะคะแม่แม่งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะหลับแล้วจ้าฝันดีจ้า